และอย่างล่าสุดที่เราได้มีการไปให้สัมภาษณ์ออกสื่อว่าสุดที่ว่าเหมือนเรามีแผนจริง ๆ ที่อยากจะแบบแก้ไข แต่มันแก้ไม่ทันใช่ไหม
คือไปถามหมอแล้วหมอบอกว่าต้องใช้เวลาประมาณ3 เดือนถึงจะทำการตัดเหงือกได้หนูก็เลยคิดว่า
อืม
มันไม่น่าจะแบบทันแล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาด้วยเพราะว่าต่อให้เหงือกหนูจะเป็นอย่างเงี้ยหนูก็ยังไลฟ์ขายของให้บอสได้
เออ
แล้วอย่างนี้เราต้องมีการวิธีปรับไหมในเรื่องของการยิ้มเพราะหลายคนมองเหมือนประมาณว่า มันติดเรื่องมันกว้างไปอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าคนอาจจะแคปผิดจังหวะ ไปแคปตอนหนูเลียเหงือกมันก็เลยดูว่าหนูเบะปาก
เออ แต่ที่จริงเวลาคอมเมนต์หรืออะไรเข้ามาน้องนาฟก็แบบว่าตัวเองได้พร้อมที่จะทำอันไหนแก้ไขได้ก็จะแก้ไขให้
ใช่หนูแก้ไขให้ทุกสิ่งอย่างเลยแล้วก็อย่างช่วงหลังๆเวลาหนูไลฟ์สดแล้วหนูหน้าสดไลฟ์สดทุกคนก็จะแบบชมว่าเอ้ยทำไมหน้าสดสวยแล้วแม่ๆก็บีบมาว่าให้แต่งหน้าแบบเบาๆ
ตอนนี้ก็เลยแบบแต่งหน้าเบาไปเลยไม่ว่าจะออกงาน
อันนี้ก็คือไม่ได้แต่งเลยคิดแค่อายไลเนอร์
อ่า
หน้าใสเพราะอะไร
เลลานิพาส
<laughs>